รักไม่มากพอตอนอวสาน ชายหนุ่มเดินเข้ามายังห้องทำงานของเขา แต่ภายในใจยังครุ่นคิดตลอดเวลา ว่าเปียทิพย์จะเป็นยังไงบ้างนะ เธอจะใจอ่อน ยอมคืนดีกับสามีของเธอ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า ต่อพงษ์รู้สึกตัวเองจิตใจวุ่นวาย ในมือถือปากกาเพื่อที่จะเซ็นเอกสารกับงานที่ค้างคากองโตบนโต๊ะทำงานของเขา แต่ทว่ามืออีกข้างของเขากลับวางไว้ที่โทรศัพท์มือถือ พร้อมที่จะกดปุ่ม และโทรออกได้ในทันที คงไม่มีอะไรหรอกน่า ชายหนุ่มบ่นพึมพำคนเดียว ทำงานทำงานทำงาน ก่อนที่จะเซ็นเอกสารกองโตทีละหน้า ทีละหน้า ทีละหน้า บนโต๊ะของเขา บรรยากาศบ้านริมน้ำ หลังเล็กๆ ในห้องนั่งเล่นริมสวน ตกแต่งด้วยโต๊ะไม้ สีขาวครีม บวกกับเสียงนกกระจิบ เสียงจอแจ สลับกับสวนดอกไม้ เรียงต้นสวยงาม แลดูสบายตา กลิ่นหอมอ่อนๆ ละมุนละไม ชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย ไปไง มาไงล่ะลูก คราวนี้ ถึงได้มาหาแม่ได้ งานยุ่งไม่ใช่เหรอ แล้วเอกชัยเป็นยังไงบ้าง หญิงสาววัยกลางคนถามลูกสาวด้วยความแปลกใจ เพราะตั้งแต่แต่งงานไปลูกสาวสุดที่รักของเธอก็ไม่ค่อยมีเวลา และไม่ค่อยได้มานอนค้างกับเธอเหมือนเมื่อก่อน สบายดีค่ะแม่ หญิงสาวตอบผู้เป็นมารดาด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก ภายในใจของเธอได้หอบความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวดมาด้วย แต่ถ้าว่ามันจะไม่ทำให้ผู้เป็นแม่ต้องลำบากใจ เธอคงจะเล่าถึงความเจ็บปวด ความทุกข์ใจ ตั้งแต่แต่งงานมา เธอไม่เคยมีความสุข ไม่เคยเลยสักครั้ง เธอถูกสามีของเธอตบตี ทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง บางวันสามีของเธอก็ไม่กลับบ้าน ปล่อยให้เธออยู่เพียงลำพัง เธอโทรหาเขาก็ไม่รับสาย แต่เธอก็อดทน เพราะเธอรู้ดีว่าหนึ่งชีวิตของการแต่งงาน ผู้หญิงที่เลือกและตัดสินใจให้ผู้ชายเข้ามาในชีวิต จนเรียกได้ว่าเป็นสามีนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอต้องอดทนและยอมรับมันให้ถึงที่สุด แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกว่าเธอสู้กับมันไม่ไหวแล้วจริงๆ มันหนักมากเหลือเกิน แม่คะ เสียงใสๆเอ่ยขึ้นเบาๆ เหมือนเหน็ดเหนื่อย ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะพูดอะไรด้วยซ้ำ เปียขออยู่กับแม่นานๆได้ไหมคะ หญิงสาวพูดยังไม่ทันจบ เธอก็โผเข้ากอดมารดาอย่างไม่รีรอ เพราะใจของเธออยากจะกลับมาสู่อ้อมกอด อ้อมอกของแม่เธอในทุกวินาที และสุดหัวใจ นางสุดใจลูบหัวลูกสาวด้วยความเอ็นดู พร้อมกับพูดเสียงดีใจ ดีสิลูก แม่คิดถึงลูก แม่จะไปเก็บมะเขือมาตำน้ำพริกเก็บไข่ มาเจียวให้ลูกกินทุกวันเลยดีไหม นางสุดใจผู้เป็นแม่เอ่ยขึ้น แต่มือทั้งสองข้างของเธอยังคงลูบหัวลูกสาวด้วยความรักและความเอ็นดูอยู่อย่างนั้น เปียทิพย์รู้สึกผ่อนคลายที่ได้อยู่ในอ้อมกอดของนางสุดใจผู้เป็นมารดา เธอหลับตาลงราวกับหลับไหลไปชั่วข้ามคืน ยังไงอย่างนั้น เข็มนาฬิกาหมุนมาหยุดอยู่ที่เลขเจ็ด นั่นเป็นเวลาหนึ่งทุ่มตรง ต่อพงหยิบกุญแจรถยนต์ และเดินออกมาจากประตูห้องทำงานของเขา มุ่งหน้าไปยังลานจอดรถของบริษัท แต่ทว่าภายในใจยังครุ่นคิดถึงเปียทิพย์เพื่อนสาวคนสนิทของเขา ไม่ลดลงเลย บนท้องถนนยามค่ำคืน รถติดกันยาวเหยียด ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ เสียงรถดับเครื่องลงที่หน้าบ้าน ฝีเท้าใหญ่เปิดประตูเข้ามาในบ้าน กลิ่นอาหารจานโปรดโชยมาแต่ไกลโห หอมจังครับแม่ กำลังหิวอยู่พอดีเลย พูดยังไม่ทันจบ มือใหญ่ก็เอื้อมไปหยิบอาหารในจาน ที่เรียงไว้อย่างเรียบง่ายและลงตัว นี่แน่ เอาอีกแล้วนะลูกคนนี้ ผู้เป็นแม่ตีมือลูกชายด้วยความเอ็นดู ไปล้างมืออาบน้ำก่อน ลูกค่อยมาทานข้าวกัน วันนี้แม่มีของโปรดให้ลูกด้วยนะ ผู้เป็นมารดาบอกด้วยสีหน้าที่มีความสุข ที่ได้ทำอาหารให้ลูกชายสุดที่รักได้ทานในทุกๆวัน ครับแม่ ชายหนุ่มรับปากแต่โดยดี พร้อมเดินขึ้นบันไดไปยังห้องนอนของเขา อาหารสามสี่อย่าง เรียงกันบนโต๊ะสีสันน่าทาน กลิ่นหอมละมุนละไม แม่ครับ ทานปลาหน่อยนะครับ เสียงนุ่มนวล พูดพลางตักปลาที่เลาะเอากระดูกออกหมดแล้วให้ผู้เป็นแม่ ขอบใจจ้ะลูก แล้ววันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม ผู้เป็นแม่เอ่ยถาม ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ยุ่งนิดหน่อยครับ แม่ครับ เสียงนุ่มนวลเอ่ยขึ้นเหมือนมีคำถามที่ค้างคาภายในใจ มีอะไรหรือเปล่าเจ้าต่อ ผู้เป็นแม่รีบถามกลับด้วยความอยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คือ คือ ชายหนุ่มพูดขึ้นแล้วก็เงียบไปชั่วครู่ คือว่าผมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ครับแม่ เรื่องหนูเปียใช่ไหมลูก ผู้เป็นแม่ไม่ต้องเดาก็รู้ได้ทันทีว่า ลูกชายของเธอจะพูดเรื่องอะไร เจ้าต่อ แม่จะบอกลูกนะ ว่าถ้าลูกรักหนูเปีย ลูกต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเธอ แม่รู้ว่าเธอไม่ได้มีความสุข แม่ได้ยินข่าวคราวไม่สู้ดีอยู่บ่อยครั้ง หนูเปียเป็นคนดี น่ารัก กิริยาอ่อนหวาน เรียบร้อย ไม่น่ามาเจอกับผู้ชายแบบนี้เลย เลือกผิด คิดจนตัวตาย เฮ้อ นี่ละหน้าคนเรา หญิงสาวสูงวัยพูดพลางถอนหายใจ ผมเป็นห่วงเธอครับแม่ ผมอยากดูแลเธอ อยากเห็นเธอมีรอยยิ้ม ชายหนุ่มพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น บรรยากาศริมน้ำไฟสลัวสลัวนกน้อยกลับเข้ารังนอน ไม่มีแม้แต่เสียง สาวน้อยร่างบาง ยังคงนั่งครุ่นคิดอยู่ในเก้าอี้ตัวยาว พร้อมถ้วยกาแฟที่แห้งติดขอบแก้ว จนไม่มีกลิ่นไอกาแฟเหลืออยู่ เปีย เปีย เปียทิพย์ เปียทิพย์ลูก เสียงอันอบอุ่นของผู้หญิงวัยกลางคนเรียกชื่อลูกสาวอย่างเป็นห่วงเป็นใย ตายแล้วลูก ทำไมมานั่งมืดๆตากยุงอยู่ตรงนี้ ดูสิ ยุงจะหามเข้าป่าไปแล้ว เสียงนางสุดใจอุทานออกมาเมื่อเห็นลูกสาว นั่งเงียบๆในมุมมืดๆในสวนหลังบ้าน ไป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  เข้าไปทานข้าวกัน นางสุดใจพูดพร้อมกับเดินมาจูงแขนลูกสาวเข้าไปในบ้าน ข้าวสวยพูนจานกับน้ำพริกกะปิพร้อมผักต่างๆเรียงจัดสรรไว้เป็นอย่างดี กับข้าวแบบบ้านๆ ธรรมดาธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดา ถูกจัดเตรียมไว้พร้อมที่จะทานกันสองคน สาวน้อยนั่งลงบนเก้าอี้แบบไร้เรี่ยวแรง ไม่ต่างกับร่างกายที่ไร้วิญญาณยังไงอย่างนั้น น้ำพริกกะปิในช้อนกลางพร้อมกับไข่เจียวกรอบๆก็ถูกตักมาวางบนจานข้าวของเปียทิพย์ แต่ทว่าสาวน้อยกลับไม่รู้สึกหิวเลยสักนิดเดียว ถึงแม้มันจะเป็นอาหารจานโปรดของเธอ ที่เธอชอบและทานเกลี้ยงจานในทุกครั้งที่มาหาคุณแม่ของเธอ ทานน้ำพริกกะปินะลูก แม่ตำไว้ให้หนู มีแต่ของชอบของหนูทั้งนั้นเลย พูดยังไม่ทันจบ นางสุดใจก็ตักน้ำพริกกะปิเพิ่ม เข้าไปให้ลูกสาวสุดที่รักอย่างน่าเอ็นดู ขอบคุณค่ะแม่ เสียงอันไร้เรี่ยวแรงของเปียทิพย์ตอบกลับ ผู้เป็นมารดาสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะพูด ข้าวในจานยังไม่พร่องราวกับแมวดม สาวน้อยก็วางช้อนกับส้อมลง แล้วลุกเดินขึ้นไปบนบ้านพร้อมบอกกับมารดา แม่คะ หนูยังไม่ค่อยหิว หนูขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะคะ หญิงสาวสูงวัยรู้สึกได้ว่าสิ่งที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นกับลูกสาว ต้องเป็นเรื่องของสามีของเธออย่างแน่นอน พระอาทิตย์สาดแสงส่องเข้ามายังหน้าต่าง สองบานคู่กระทบม่านบางๆสีครีมลมเย็นๆ พัดผ่านช่องหน้าต่างสาวน้อยในชุดนอนสีขาว กางเกงขายาวค่อยๆลืมตาขึ้นมา งัวเงียงัวเงีย เธอลุกจากเตียงเดินไปที่หน้าต่างสองบานคู่กัน พร้อมกับเปิดมันออกทั้งคู่ รถเก๋งคันใหญ่สไตล์ยุโรปวิ่งเข้ามาจอดที่หน้าบ้านพอดี เธอรู้ทันทีเลยว่าเป็นรถของใคร เอกชัยสามีของเธอนั่นเอง เขาคงมาตาม ง้อเพื่อให้เธอกลับบ้านเหมือนอย่างเช่นเคยสินะ เพียงแต่ครั้งนี้หล่อนตัดใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าจะขอเลิกลาและอย่าขาดจากเขา อย่าขาดจากการเป็นสามีภรรยากับเขา เธอรู้สึกชัดเจนและแน่ใจในการกระทำและการตัดสินใจครั้งนี้เป็นอย่างมาก ผู้ชายร่างสูงผิวสีเข้มเดินมาจากรถยุโรปคันสวยพร้อมกับถามนางสุดใจผู้เป็นแม่ยาย เปียทิพย์อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ เอกชัยถามด้วยความมั่นใจ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าว่าเปียทิพย์ต้องมาอยู่กับนางสุดใจผู้เป็นแม่อย่างแน่นอน หญิงสาวสูงวัยไม่ทันได้ตอบคำถามเอกชัย ก็ก้าวขาขึ้นไปยังบ้านชั้นบน ซึ่งเป็นห้องนอนของเปียทิพย์ในทันที เปีย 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 เปียทิพย์ เปิดประตูมาคุยกันให้รู้เรื่อง เอกชัยเรียกภรรยาสาวอย่างไม่เกรงใจ นางสุดใจผู้เป็นแม่ยายแม้แต่นิดเดียว พี่เอก เสียงใสๆเรียกชื่อสามีอย่างปลงตก โดยที่ในใจของเธอไม่มีเยื่อใยอะไรเหลืออยู่แล้ว พี่เอก เปียว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้วนะคะ เปียว่าเราเลิกกัน และหย่ากันเลยดีกว่า เปียทิพย์พูดอย่างหมดเยื่อใยและโล่งใจที่ได้พูดออกมาในวันนี้ เปีย เธอไม่รักพี่แล้วใช่ไหม เธอต้องการแบบนั้นจริงๆใช่ไหม เอกชัยถามเปียทิพย์ด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก หญิงสาวในชุดนอนสีขาว ใบหน้านิ่งและเฉยมาก ใช่ค่ะ ความรักของเปียมันหมดไปตั้งแต่ที่พี่เอกทำร้ายจิตใจเปียแล้วนะคะ แต่เปียก็ให้โอกาสพี่ เพราะเปียคิดว่าพี่จะปรับตัว พูดจบเธอก็เดินหันหลังให้กับเขาโดยไม่ใยดี ได้ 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 ได้เลย ถ้าเธอต้องการอย่างนั้น แล้วเธอจะเสียใจ เธอรู้ไหม มีผู้หญิงตั้งมากมาย อยากแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับฉัน เธอเลือกเองนะ เอกชัยพูดด้วยน้ำเสียงสีหน้าดูถูกดูแคลนเธอ สายตาของเขาช่างเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวเสียจริงๆ เปียทิพย์รู้สึกกับถูกปลดปล่อยจากกรงที่ขังเธอมาเนิ่นนาน แสนนาน ร่างสูง ผิวเข้ม เดินดุ่มลงมาไม่สนใจว่านางสุดใจผู้เป็นแม่ยายได้ยินเรื่องราวทั้งหมด รถยุโรปคันสวยขับออกไปราวกับจรวดติดเครื่องยนต์ สาวน้อยในชุดนอนสีขาว ถอนหายใจเฮือกใหญ่ น้ำตาบนใบหน้าไหลออกมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ทรุดลงบนที่นอนสีครีมอ่อนๆ เสมือนคนไร้เรี่ยวแรง เปีย เปีย เปียลูก นางสุดใจผู้เป็นแม่รีบเดินขึ้นมา แล้วโผล่เข้าไปกอดลูกสาว ด้วยความห่วงใย เปีย หนูไม่เป็นอะไรใช่ไหม หนูไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูก นางสุดใจถามลูกสาวด้วยความรัก และความห่วงใย มือเล็กๆยกขึ้นปาดน้ำตา เธอฝืนยิ้ม แล้วรีบบอกกับแม่ของเธอในท่าทีดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันจบแล้วค่ะแม่ เปียทิพย์พูดออกมาทำให้นางสุดใจผู้เป็นมารดาสงสารลูกสาวจับใจ ดีแล้วลูกมาอยู่กับแม่นะ ถ้ามันทุกข์นักก็อย่าอยู่อย่าทนอีกเลย หญิงสาวสูงวัยพูดพลางกอดและลูบหัวลูกสาวด้วยความรักและความเป็นห่วง อ้อมกอดของมารดาช่างอบอุ่นเหลือเกิน ทำให้เปียทิพย์อยากอยู่ในอ้อมกอดนี้ไม่อยากออกไป ไม่อยากออกไป กอดอุ่นๆของมารดาผู้ที่มีความรักให้เธออย่างสุดหัวใจ ในบรรยากาศสวนริมน้ำ ร่างสูงผอมสวมรองเท้าแตะที่แลดูสบาย เข้ากับกางเกงขาสั้นเลยเข่าที่ใส่แล้วดูเข้ากันแบบลงตัว เปียทิพย์เธอเดินเล่นไปตามเลียบริมน้ำด้วยสภาพจิตใจไม่ค่อยสู้ดีนัก เนื่องจากเธอยังคงเจ็บปวดกับชีวิตคู่ที่แสนสาหัสที่เธอไม่อาจที่จะลืมมันได้ลง ในบางช่วงขณะเธอเครียดจนคล้ายคนขาดสติ จิตใจล่องลอย เสมือนร่างไร้วิญญาณก็ไม่ปาน ฝีเท้าหนักเดินเข้าจังหวะก้าวขาเข้ามาในบ้าน มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม เสียงทุ้มเรียกถามคนในบ้านอย่างสุภาพและนุ่มนวล ใครมาน่ะ เสียงตอบรับจากหญิงสาว สูงวัยนางสุดใจ เธอกำลังกุลีกุจอทำอาหารเช้าให้ลูกสาวคนเดียวของเธอ สวัสดีครับแม่ ต่อพงษ์เอ่ยทักพร้อมยกมือไหว้นางสุดใจ แม่ของเปียทิพย์อย่างเคารพ ไหว้พระเถอะพ่อต่อ นางสุดใจรับไหว้พร้อมทักทายแบบคนคุ้นเคย พ่อต่อไปไงมาไงทำไมไม่โทรมาก่อน แม่จะได้ทำอาหารไว้รอ พอดีผมโทรหาน้องเปียหลายครั้ง แต่เธอไม่รับสาย เธอมาที่นี่ใช่ไหมครับ ผมเป็นห่วงเธอมาก ต่อพงษ์พูดด้วยสีหน้าที่แสดงความห่วงใยอย่างเห็นได้ชัด จนนางสุดใจสังเกตได้ถึงแววตาที่แสดงความห่วงใยจากผู้ชายคนสนิทของลูกสาว อ๋อ จากพ่อต่อ หนูเปียเดินเล่นอยู่ที่สวนหลังบ้านนู่นแน่ นางสุดใจยังพูดไม่จบประโยค ร่างใหญ่ก้าวขายาวจ้ำอ้าวรีบวิ่งไปที่สวนหลังบ้านอย่างคุ้นเคย น้ำในคลองที่นิ่งสงบ ดอกบัวเริ่มเหี่ยวแห้งตามแสงแดดที่เริ่มเจิดจ้า สายตาของต่อพง มองร่างไหวๆ คล้ายๆคนจะจมน้ำ ไม่นะน้องเปีย ไม่นะ ไม่ อย่าทำแบบนั้น เสียงตะโกนดังลั่น ดังจนไปถึงบ้านทำให้นางสุดใจ รีบรีบรุดมาที่คลองหลังบ้าน เพราะเธอแน่ใจว่าลูกสาวของเธอต้องคิดสั้น เพราะเรื่องเอกชัยอย่างแน่นอน ร่างเล็ก มองเห็นแต่หลังไวๆ เริ่มจมน้ำทีละนิดทีละนิด เกือบจนลับลงมิดหัว แล้วไม่เหลียวหลังมองคนเรียกไว้อย่างไร้จุดหมาย ขายาวก้าวใหญ่รีบกระโดดลงน้ำโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น น้องเปีย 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 เสียงเรียกชื่อเพื่อนสาวคนสนิทอย่างไม่ขาดปาก น้องเปียต้องไม่เป็นอะไรนะ ต่อพงษ์เรียกชื่อเธอ เหมือนใจสลายที่ต้องเห็นเธอทำแบบนี้ เขาดำน้ำหลายรอบ ผุดขึ้น ผุดดำ จนในที่สุดเขาเห็นร่างของเธอค่อยๆจมลง แขนยาวรีบคว้าแขนเล็กๆที่ราวกับร่างไร้วิญญาณที่จมอยู่ใต้น้ำ ในที่สุดเขาก็พาร่างของเปียทิพย์ขึ้นมาถึงฝั่ง เสียงรถพยาบาลเปิดหวอดังมาใกล้ๆ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ เสียงนางสุดใจผู้เป็นมารดา พูดอย่างตกใจพาบุรุษพยาบาลมารับร่างของสาวน้อยขึ้นรถไป ต่อพงษ์กระโดดขึ้นรถไปด้วย เขาลืมความเหน็ดเหนื่อยไปหมดสิ้น เขารู้แต่เพียงว่าสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้าต้องปลอดภัย กว่า ยี่สิบ ชั่วโมงผ่านพ้นไปประตูห้องฉุกเฉินถูกเปิดออก พร้อมเสียง ทุ้มของคุณหมอวัยกลางคน ญาติคุณเปียทิพย์อยู่ไหมครับ เสียงคุณหมอถามพร้อมมองหาญาติของคนไข้ อยู่ครับ เสียงนุ่มของต่อพงษ์รีบตอบรับ ด้วยความกังวล คนไข้ปลอดภัยแล้วนะครับ ต่อพงษ์ได้ยินดังนั้นเขาดีใจ จนอธิบายอะไรไม่ถูก เขาได้รับรู้เรื่องราวจากนางสุดใจแล้ว เขาไม่มีคำถามอะไรอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เขาต้องการ ก็คือดูแลเปียทิพย์และทำให้เธอมีความสุขที่สุด น้องเปีย ฟื้นแล้วเหรอลูก หญิงสาวสูงวัยถามด้วยความดีใจ ดอกไม้ในแจกันถูกจัดวางสวยงามและดูสดชื่นและอบอุ่น ร่างเล็กๆ ในมือโยงใยด้วยสายน้ำเกลือตาใสๆกลมๆ เริ่มค่อยๆ ลืมตาขึ้นราวกับคนไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไร ค่อยๆนะลูก เสียงอันอบอุ่นของนางสุดใจพูดพลางใช้มือลูบหัวลูกสาวด้วยความรักและความห่วงใย แม่ พี่ต่อ เสียงเอ่ยชื่อด้วยน้ำเสียงอ่อนๆ เหมือนจะหมดแรง หนูขอโทษ เปียทิพย์พูดพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษ เหมือนสำนึกผิดยังไงอย่างนั้น ไม่เป็นไรลูก ลูกปลอดภัยแล้ว นางสุดใจก็โผล่เข้ากอดลูกสาว ด้วยความห่วงใย เช้าวันต่อมาที่ริมหน้าต่าง สาวน้อยเปลี่ยนชุดโรงพยาบาล มาเป็นชุดเดรสสีสีนูดอ่อนๆ บนใบหน้าไร้ซึ่งเครื่องสำอาง แต่แลดูสดชื่นสดใสกว่าในทุกวัน เสียงเปิดประตูดังขึ้น พี่ต่อ เปียทิพย์เดาได้เลยว่าต่อพงมารับเธอกลับบ้าน พี่ต่อ หญิงสาวยังไม่ทันพูดอะไร ร่างใหญ่ของต่อพงก็โผล่เข้ามากอดเธอไว้ กอดแน่นราวกับว่าเธอจะไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเขาอีกแล้ว พี่ต่อ เสียงใสๆเรียกชื่อเขาอีกครั้ง สองแขนกล้ามใหญ่กอดเธอไว้แน่น จนเปียทิพย์สัมผัสได้ถึงเสียงเต้นของหัวใจ พี่ต่อ เปียอยู่นี่ค่ะ หญิงสาวพูดพลางอมยิ้มอย่างปลอดภัยและสุขหัวใจ พี่ไม่ปล่อยให้เปียทำแบบนั้นอีกเป็นอันขาด พี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆ พี่ดูแลเปียไม่ดี พี่ขอโทษ ต่อพงพูดอย่างหนักแน่น เสียงพูดอันอบอุ่น ยิ่งรัด ยิ่งรวบ กอดหญิงสาวแน่นเข้ากว่าเดิม พี่ต่อ หญิงสาวพูดพลางกอดตอบเขาแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรอีกต่อไป จากวันนี้ไป ขอให้พี่ได้ดูแลน้องเปียตลอดไปนะคะ เสียงนุ่มนวลและอบอุ่นพูดพลางมองตาหญิงสาวด้วยความรักและความห่วงใยจากหัวใจ แววตาใสๆ สบตาเขาพร้อมกับจูบปากเขาเบาๆ ขอบคุณค่ะพี่ต่อ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง หญิงสาวพูดไปน้ำตาคลอไปด้วย พี่รักน้องเปียนะคะ รักมาก รักมาตั้งนานแล้ว ต่อพงได้พูดความในใจที่เขาเก็บไว้มันมาเนิ่นนานมาก เพียงแต่เขามีหน้าที่ที่ต้องดูแลแม่ จึงต้องทำให้เปียทิพย์ไปแต่งงานกับผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายเธอ เปียก็รักพี่ต่อค่ะ เปียทิพย์ไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆอีกแล้ว เขาสัมผัสได้จากหัวใจ ทั้งสองมองตากัน ราวกับรัก ราวกับรักกันมานานแสนนาน จบบริบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ติดตามได้ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ